สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมที่ 23 ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 19 กุมภาพันธ์กันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่แอสตันวิลล่าเปิดบ้านแพ้กับอาร์เซนอลไป 2-4 เกมนี้เนี่ยเจ้าบ้านนำถึง 2 ครั้ง 2 คราจากโอลิวัตคินแล้วก็ฟิลิเป้คูตินโญแต่ว่าอาร์เซนอลก็ไล่จนมาแล้วก็ยิง 4 ลูกครับจากบุกโยซาก้าอเลซานเดอร์ซินเชนโกอิมิมาติเนสของวิลล่าครับทำเข้าประตูตัวเองไปแล้วก็ปิดท้ายด้วยกาเบรียลมาติเนลลี่นะ เบรนท์ฟอร์ดก็เสมอกับคริสตัลพาเลซไป 1-1 ทีมเยือนนำไปก่อนจากเอเบริคีเอเซ่แล้วก็เจ้าบ้านมาตีเสมอได้จากวิกตอรี่ยาเนล ไบรตันก็แพ้คาบ้านให้กับฟูแล่มไป 0-1 ทีมเยือนได้ประตูชัยจากมาเนอร์โซโลมอน เชลซีครับวันนี้แพ้คาบ้านให้กับเซาท์แฮมป์ตันไป 0-1 ทีมเยือนได้ประตูชัยจากฟรีคิกของเจมส์วอร์ดพาว เอเวอร์ตันก็เอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดไป 1-0 จากเซมุตโคลแมน นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับวันนี้เสมอกับแมนซิตี้ไป 1-1 ซิตี้นำไปก่อนจากเบรนาโดซิลวาก่อนที่ฟอเรสต์เจ้าบ้านมาตีเสมอได้จากคริสวูด วูฟก็แพ้คาบ้านให้กับบอร์นมัธไป 0-1 ทีมเยือนได้ประตูชัยจากมาคัสทาเวเนียส่วนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็แพ้กับลิเวอร์พูลไป 0-2 ทีมเยือนได้ 2 ประตูจากดาร์วินนูเยสแล้วก็โคดี้แก๊กโป นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยอาร์เซนอลกลับขึ้นเป็นนำเป็นจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งที่ 54 คะแนน อันดับ 2 แมนซิตี้มี 52 อันดับ 3 แมนยู 46 อันดับ 4 นิวคาสเซิลมีอยู่ 41 อันดับ 5 สเปอร์ 39 อันดับ 6 ฟูลแลมมี 38 อันดับ 7-9 ครับมีไบรตันลิเวอร์พูลเบรนท์ฟอร์ดมีทีมละ 35 ส่วนเชลซีอยู่ที่ 10 มี 31 คะแนน ในขณะที่โซนตกชั้นอันดับ 18 เวสต์แฮมมี 20 อันดับ 19 ลีดมี 19 และอันดับที่ 20 ครับเซาท์แฮมป์ตันมี 18 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นเจ้าเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ซัดไป 26 ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันไปที่โปรแกรมในวันอาทิตย์ที่ 19 กุมภาพันธ์มีอีก 2 คู่ 3 ทุ่มแมนยูเปิดบ้านเจอเลสเตอร์แล้วก็ 5 ทุ่มครึ่งสเปอร์เจอเวสต์แฮม